เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตินตินเกมเมอร์ครับวันนี้มาอยู่เกม Celestial Empire หรือเกมอาณาจักรสวรรค์นั่นเอง <laughs> ตัวนี้เป็นตัว demo นะฮะเห็นเขาเปิดอยู่เลยเอาลองเอา demo มาเล่นดูเพราะว่าเฮ้ย คอนเซปต์น่าสนใจนะเป็นสร้างเมืองในยุคจีนหรือเปล่าเอ้ยมัน แล้วประเด็นคืออันเนี้ยถ้าผมไม่รู้ว่าใช่ high หรือยังนะ ตอนหน้า standard กับตอนเล่นเกมเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่านี่ผมเปิดเสียงเป็นจีนแล้วนะแต่ว่าซับเป็นอังกฤษนะครับแล้วก็กราฟิกอยู่ตอนนี้ตัวอยู่ประมาณ medium นะทุกคนอันนี้คือ medium นะครับ ไปดูกัน จัดไป play ไป อาณาจักรมังกรนะมี รู้เลยเป็นแบบสร้างอาณาจักรจีนนะมังกรเดี๋ยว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  ทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย medium นะเนี่ย เดี๋ยวนะรู้สึกเมาส์มันหน่วงๆนะโอเคมาตูเลี้ยวกันโหมดฝึกสอนครับมา อ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นะครับมายังไงต่อ เขาจะให้เราเริ่มก่อสร้างกันแหละตอนนี้นะครับ โอเค รู้สึกหน่วงๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ บอกให้เราก่อสร้าง อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนภาพจะค่อนข้างจะหน่วงๆนะฮะตินไม่ค่อยโอเคเลยแบบนี้ กด R เพื่อ rotate สิ่งปลูกสร้าง เราสร้างตรงไหนได้อะตรงไหนคือจะสวย เฮ้ยตรงนี้นี่ไหมแม่น้ำสองสายมันจบกันฮะ นั่นหน้าคือตรงไหนอะประตูหน้าคืองี้ป่ะ สร้างมาเสร็จปุ๊บ โอ้ วิจัยถนน วิจัยตลาด ตลาดถนน ปลดล็อกไม่ได้โอเคมา ถนนเหรอ ถนนเขาใช้ตังค์ไหมอ่ะ โอ้ใช้ตังค์ไว้นะตังค์มีเท่าไหร่ตังค์มีเกือบ 30,000 นะ เหมือนเดิมฮะสไตล์ตินนะฮะ เราจะสร้างถนนรอบๆสิ่งปลูกสร้างนี้ไว้นะครับ เฮ้ย แต่ว่าคอนเซปต์เกม ออกไปแนวๆกราฟิกคล้ายๆเกมมือถือเหมือนกันเนาะ มาแล้วไงแล้วก็ตลาดอ่ะ กด R เพื่อ rotate เอางี้ไหม โอ้เสียดายนี่มันไม่สวยอ่ะ งี้ละกันงี้นะวางงี้ปาบโอเคข้างๆกันเลย คลิกขวาเพื่อออกนะครับ ตอนนี้ผู้คนต้องการบ้านเหรอ ไงต่อเดี๋ยวนะ stop บ้านไปสร้างที่ไหนวะเนี่ย Special Production House ยังสร้างไม่ได้เลย อะไรนี่ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยแล้วแต้มวิจัยไปไหนแล้วอ่ะที่วิจัยอ่ะ ก็นี่ไง market ก็สร้างแล้วไง ทำไมยังสร้างบ้านไม่ได้อ่ะ ของงงแป๊บนะ โอ้ยมีค่าอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย development พัฒนานี่ไง อ๋อนี่ไงวิจัยบ้านได้แล้ว อ๋อกดตรงซ้ายมือครับ development การพัฒนานะ แล้วก็ต้องมีบ้านใช่ไหม บ้านใช้อะไรอ่ะใช้ไม้แผ่นใช่ไหม เอาบ้านอยู่งี้ไหมหนึ่งหลัง สองหลัง อ่ะประมาณนี้แล้วกันสองหลังเอ้ยมันโอ้ลืมคิดตรงนี้มันชน ต้องแก้ถนนเห็นไหม เดี๋ยวนะถนน เอารอบตลาดดิรอบตลาดโอเคมาปาบเข้าไป ถนน ปาบเข้าไป แล้วไงต่อเมื่อกี้ลืมดูค่อยเราสร้างอะไรนะ <laughs> เอ้ยงงไปหมดเลยเดี๋ยวนะบ้านให้สร้างกี่คนเนี่ย ความต้องการรู้ได้ไงว่าคนจะอะไรยังไงตรงไหนอะ warehouse เหรอ warehouse ยังวิจัยไม่ได้นะ ต้องมี citizen 75 คนเลยเหรอ ลองมาสร้างบ้านรัวๆไหม อ่ะ หนึ่งหลัง นี่ต้องเว้นไว้ฮะหนึ่งหลังนี่เว้นไว้ฮะสองหลัง โอ้เสียดายแม่น้ำตรงนี้วางไม่ได้ ฮะ ตลาดเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อไม่มีถนน เข้าใจคอนเซปต์เกมดีนะเกมเนี้ยดูโอเคเลยแหละ อ่ะนี่ไปตรงนี้ได้ฮะวางถนน เราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าบ้านเรามีคนกี่คนแล้วเนี่ยฮะ วางมั่วไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ โอเค ไหนดู develop ดิมีเท่าไหร่เนี่ย75 คนเลยเหรอ เฮ้ยเขามีเสียงพูดด้วยนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อย happy เลยหมายถึงแบบไอตัวที่มันสร้างๆเนี่ยไม่ แนะนำไกลๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยฮะ วิจัยอันนี้ไม่ใช่นะ development house warehouse ยังไม่ได้นะ งั้นเอาเป็นว่านะ ก็สร้างบ้านให้มันเยอะๆเลยแล้วกันนะครับนี่ไปป้าบเข้าอย่างนี้ โอเคไหนบ้านใช่ไหม ประชากรมี61อ๋อเห็นแล้วเห็นประชากร61แล้วเห็นไหมตรงนั้นน่ะ อ่ะงี้เสร็จไป ถนน69แล้วฮะถนนไม่ใช่ถนนว่าประชากรมี69คนแล้วฮะ โอเค ค่อยๆเลื่อนมาอย่างนี้ โอเคจัดไป78แล้วฮะคนตอนนี้ ศาสนามาละ ต้องเป็นฟาร์มข้าวเลยนะอะไรเราจะหมด ต้องเป็นข้าวมาก่อนโอเคข้าวมาเสร็จปุ๊บไม้ก็เอาอะ warehouse ก็เอามันหมดนั่นแหละ รู้สึกว่าข้าวอะจะต้องอยู่ใกล้น้ำหรือเปล่าถ้าเอาเป็นความจริงอะ ลองดูแถวนี้ไหมเดี๋ยวนะ ข้าวคือตรงไหนนะเดี๋ยวนะ Product นี่ไง ข้าวโอ้โหเดี๋ยวนะ เขาปลูกข้าวกันอย่างนี้เหรอ จริงปะเนี่ย ฮะ อ๋ออันนี้อะไร ไรฟาร์มฟาร์มข้าว แล้วก็ต้องมีอะไรนะมีที่เก็บข้าวเหรอ คือ warehouse ตรงนี้ใช่ปะ อ่ะอยู่ข้างๆกันแล้วกันแล้วนี่คืออะไรต้องการน้ำเหรอคือหรือว่าอะไร ใช่ไหม นี่เหรอใช่ปะเนี่ย เข้าใจถูกไหม เหมือนจะเข้าใจไม่ค่อยถูกเลยฮะ confirm อย่าบอกนะว่า คืออะไรเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร คืออะไร ก็นี่ไง น้ำเราก็เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ special นี่ที่ตัดไม้ใช่ไหม อ๋อนี่มีที่ตัดไม้คือต้องเอาวางตรงนี้ป่ะ นี่วางนี่เลย ป้าบวางตรงนี้ฮะแล้วก็ถนนนะฮะ โอเคถนนวางไปตรงนี้ปั๊บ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  โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ อ่ะตรงนี้อีกโลงหนึ่งแล้วกันน่าจะไกลไปฮะ แล้วข้าวเนี่ยมันปลูกยังไงวะเดี๋ยวนะ ข้าว sawmill duck farm นี่คืออะไรเนี่ย วิจัยมั่วไปหมดแล้วอะตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อ๋อนี่เหรอ วางอย่างนี้เหรอ โอ้โหเฮ้ นี่ครับเขาวางแปลงข้าวอย่างนี้เหรอทุกคน อ๋อ ต้องวางอย่างนี้เหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วเราลื้อได้ไหมเนี่ยอันนี้ลื้อได้ปะ โอเคลื้อนะ อ่ะเขาบอกว่าต้องการเท่าไหร่นะ18 80ใช่ไหม นี่ไง นี่วางป้าบ36นะ เนี่ย38ไหนวางไปเลยอ่ะวบเข้าไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยเกินหรือยัง80แล้วฮะ ไหนดูซิอันนี้วางได้ไหมไหนดูซิ วางได้นะ เราก็ลากมายาวๆอย่างนี้เลยนี่ป้าบเข้าไป เป็นนาขั้นบันไดนะครับ อ๋อไม่มีน้ำเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะต้องลากน้ำใช่ไหม น้ำคือนี้ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ยนี่ลากมางี้ปั๊บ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  ปั๊บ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 ลากมาสุดตรงนี้เลย ปั๊บ อ๋อนี่ไง ใส่น้ำแล้วแต่ว่านี่ยังไม่พอนะเนี่ย ขาดอีกเยอะเลย ถ้างั้นนะอันนี้ออกไปแล้วกัน เอาเท่าไหร่นะ80ใช่ป่ะ โอเค นี่ วางไปนี้ป้าบเท่าไหร่ละ75 76 77 78โอเค80อย่างนี้ โอ้ เล่นไม่ยากนะถ้าเข้าใจเล่นไม่ยากนะฮะ โอเคมีข้าวมีไม้แล้ว โอ้นี่สีเขียวนี่คือเดินทั่วเมืองใช่ป่ะ โอ้ work อ๋อเยี่ยมไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ไหนดูสิ มี sawmill ด้วยอะไรวะเนี่ย Product นะฮะ โรงแปรรูปไม้เหรอ ตรงไหนได้ ตรงนี้ไหมแล้วเดี๋ยวเอาถนนมาหน่อยแล้วกัน โอ้มันดีนะมี demo อย่างนี้ดีนะ ได้มาหัดเล่นหัดอะไรก่อนไง เอาไม้2ท่อนมาแปลงเป็นแผ่นไม้ โอ้ work นะเนี่ย เดี๋ยวดูสิ เมื่อกี้เราเห็นอะไรไม่รู้วิจัยได้ นี่คืออะไรอ่ะตั้งนี้สิ อันนี้เอาไว้เกี่ยวกับศาสนานะฮะ Region เริ่มขึ้นแล้ว เลือกได้เหรอ เอาเป็น God of Love God of มีหลายอย่างตินว่าตินเอาผักก่อนดีกว่าผักน่าจะดีฮะ สถานีวิจัยผักไง <laughs> เฮ้ยแต่ภาพแอบสวยอันนี้คือเดี๋ยวนะลองมาปรับภาพเป็นนี้ดิ เป็นสักแบบ สัก epic อะ 7K ภาพ epic นะฮะตอนเนี้ย frame rate หลุดไปละนาวเลยนะจาก100กว่าตอนนี้เหลือ50กว่านะครับแต่ว่า มันสวยขึ้นนะเกมเสพบรรยากาศ นี่อะไร โอ้โหนี่ product นี่มีนี่โอ้โหเรื่องบ้านเต็มไปหมดเลยฮะ ไหนดูซิเราวิจัยอะไรได้อีกวะเนี่ย duck farm เหรอ มีคน200ใช่ไหมโอเคมาวางบ้านกันฮะ ถนนวางงี้ได้ป่ะ ตัดได้ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวแล้วตินวางบ้านยังไงของตินวะ ตั้งเหลือ 24,000 แล้วนะ ไหนดูดิบ้านใช่ไหม บ้านอยู่ไหนนะบ้าน หลังนี้โอเค เริ่มวางมั่วซั่วนะเนี่ย อ่ะ2 3 4ตรงนี้โอเคแล้วถนนนะถนนตรงนี้ครับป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 ับจัดไปปับตรงนี้ แล้วก็มาบรรจบกันตรงนี้โอเคจัดไป แล้วก็บ้านคนนี้เท่าไหร่เนี่ย6เท่าไหร่นะ มีคนเท่าไหร่เนี่ย-12ทำไมอ่ะ ทำไมถึง-12ไม่รู้วางไปก่อน ปาบ ปาบปาบ ปาบโอเคมาในวางถนนกันฮะ เสียงการซาวเรื่องการวางบ้านมันเหมือนออกแนวนั้นเหมือนกันนะไม้ไผ่ไม้ไผ่อ่ะโอ้ มีคนเริ่มมีความสุขนะฮะ เริ่มแล้ว ตอนนี้มีคนอยู่เท่าไหร่นะเนี่ย100เท่าไหร่ตอนนี้ นี่ใช้200นะเหมือนจะมีอยู่136ป่ะใช่ไหม อ่ะไว้ค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยววางบ้านยาวๆเลย ในเราวางบ้านนี้ป้าบเข้าไปเอ้ย ขาดอะไรเหรอ ทำไมวางไม่ได้ล่ะ ขาดอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไม่พอนี่ ห้อนสุไอไม้แผ่นน่ะซอมิลอ่ะ อยู่ไหนนะ นี่ใช่ปะ ไม่พอฮะ ไหนเราวางเพิ่มได้ไหม ตรงนี้อ่ะ ปาบ วางไป ที่ตัดไม้รู้สึกอยู่แถวนี้ใช่ไหมไม่รู้จะตัดพอหรือเปล่านะครับ เริ่มตัดกันแล้วไหนลองเร่งความเร็วดิ นี่เร่งความเร็วแบบสุดเลยนะครับโอ้เริ่มไปละ ไปละไปละเต็ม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  <laughs> แต่ตินรู้สึกงงๆนะ ไอเกมนี้มัน น่าจะเป็นตัว demo ฮะเดี๋ยวถ้าตัวจริงมา ลองเล่นน่าจะมีอะไรที่กว่านี้เยอะนะ มีเท่าไหร่นะตอนนี้มีเท่าไหร่176ใช่ไหมต้องการ200อ่ะ วางงี้ไป2 3เดี๋ยวนะถนนใช่ไหม ถนนตรงนี้ฮะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย180เหรอ หนึ่งหลังอยู่ได้กี่คนเนี่ย180วางบ้านวางบ้านตอนนี้ทำอะไรไม่รู้อะได้แค่วางบ้านอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ถนนถนนถนน โอเคถนนถนนถนน โอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ย189นะฮะ189ตอนนี้ บ้านคือวิมาน worker 15คน อาหาร เรื่องของไม้เนี่ยลบ17ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวต้องตัดไม้เพิ่มหน่อยไหม กลัวไม้จะไม่พอนะฮะเดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ ลองตัดเป็นต้นอันนี้ไหมสีชมพูชมพูเนี่ย ทางขึ้นอยู่ไหนนะ นี่ปะ ไหนลองดูสิถนนใช่ไหม ถนนถนน โอเคถนนมาแล้วฮะ ไม้ลบไปทีละ 1.3 นะถือว่าลงไปเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไม้อีกอันนึงดีกว่าสักอันนึงน่าจะโอเคตรงนี้ไหม แล้วก็เดี๋ยววางถนนหน่อย ไหนดูดิ มาละ คนงาน10คน นี่ไงตอนนี้มันลบอยู่อะ ลบโอ้โหเดี๋ยวนะ develop bamboo วิจัยได้นั่นน่ะ อ๋อ duck farm duck farm ได้ยัง ปลดล็อกนะคนเกิน200ละ ใช้ข้าว10มี78ใช้ไม้แผ่น10มี15เว้ย ตอนนี้ไม้เรายังเพิ่มมายัง ตอนนี้ข้าวได้เพิ่มมาทีละ 4.6 ใช่ปะ776กันอะ เดี๋ยวลองเอาอันนี้อีกสักอันหนึ่งดีกว่าครับนี่ลงตัดไม้วางไว้หลังนี่ อ๋อมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมเห็นไอ้ขีดๆนั้นป่ะฮะเต็ม20อ่ะมันจะบอกว่ามันวางแล้วมันมีไม้อะไรเท่าไหร่ยังไงใช่ป่ะ ก็วางนี้ดิงั้นอ่ะอยู่ด้วยกันไปเลย นี่ แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวเลยว่า ต้นไม้มีพอไม่พอเพราะเขาจะดูจากจำนวนที่มีเห็นไหม เงี้ย ตอนนี้ไม้มี21แล้วฮะ เครื่องมือยังลบอยู่นะ ลองเป็น duck farm ไหมมาแล้ว duck farm วิจัยไปด้วย แบมบูวิจัยหมดอะ อันนี้ทำไมวิจัยไม่ได้อะต้องการเป็ด5ตัว เดี๋ยวนะ เป็ดเหรอ เป็ดเลี้ยงไว้กับนี่ได้ไหม กับทุ่งอะเป็ดไล่ทุ่งอะรู้จักปะ เป็ดไล่ทุ่งไง เดี๋ยวนะ ถนน นี่วางไปเงี้ยถนน2เลนเลย คนเยอะตรงเนี้ย ป้าบ เสร็จปุ๊บต้องวางเล้าเป็ดใช่ไหม โอเค20แถวใช่ป่ะ1 2 12 16เฮ้ย ตรงนี้วางได้เหรอ20นี่วางให้มัน โอ้ เสียดายวางไม่เสมอกัน แล้วคืออะไร ไหนอะเป็ด มันลงไปดูใกล้ๆไม่ได้เนาะ อุ้ยหุยหุยหุยเดี๋ยวทำไมรีเจียนมันขึ้นแค่อันเดียวแล้วมันลงหมดเลยอะ เอา เดี๋ยวนะ ไอสวนไผ่ที่ทำอะไรนี่ต้นไผ่เหรอ โอ้เมืองจีนนี้มันต้องต้นไผ่จริงๆครับ <laughs> นี่วางต้นไผ่หน่อย งี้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 นี่เฮ้ยลองวางนี่อีกไหม ตรงไหนได้ ตรงนี้ไม่ได้แหละ เอาไปวางแถวๆเอ้ย ตรงนี้ไง นี่ ได้เนี่ย ไม่วางไม่ได้วะ ทรัพยากรขาดแน่เลย เดี๋ยวนะ แล้วทำไมข้าวลงไปเยอะขนาดนั้นน่ะ เอาแย่ละ ข้าวตินลงไปเยอะขนาดนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เรื่องของข้าวนะฮะ หิมะเข้าครับตอนนี้ ข้าว ใช้5อ๋อไม้แผ่นหมดเหรอ ทำไมอ่ะ คนงานเราก็มีอยู่นั่นน่ะ ลดทีละ3เหรอ เว้ย วางนี่เป็นไงอ่ะ ได้ปะ ไม้เพิ่มมา 3.2 ฮะ แต่ไม้แผ่นลดทีละ3 เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้มีคนอยู่224คนแล้ว <laughs> เล่นมึนๆก็มึนๆกับคนเล่นเหมือนกันนะเนี่ย มีเป็ดต้องการเป็ด5ตัว เรามีเป็ดกี่ตัวเนี่ย ไม่มีเป็ดสักตัวหรือว่ามีเนี่ยนะ ขยับไม่ได้อีก มีเป็ดอยู่1ตัวนะฮะตอนนี้1ตัวเท่านั้น 15คน แล้วทำไมเขาไม่ทำงานให้ตินน่ะ เอ้าทำงานดิ ให้เธอต้องทำงานนะครับ ถนน ตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ โอเคจัดไป ถนนมาแล้ว ไม้แผ่นน่าจะกลับคืนมาแล้วฮะ เริ่มละเริ่มกลับคืนมาละ เงินเหลือ 20,000 กว่าบาทแล้วนะจาก 30,000 ต้นๆนะตอนนี้ลงไปเยอะนะครับ ไม้แผ่นกับไม้ยาง โอ้โห บริหารงงๆเหมือนกันนะตอนนี้ ความสัมพันธ์ทุกอย่างติดลบหมดเลยฮะ ตอนนี้แต่มีสีเขียวนะที่ขึ้นแค่อันเดียว มาละมาละมาละลองมาวิจัยพระเจ้านี่หน่อยไหม เครื่องมือ5เดี๋ยวนะหาที่วางก่อน อันนี้ตินชอบแบบเอาสีฟ้าแล้วกันนะ นี่ต้องมาคู่กับอันนี้ฮะ มีผักปุ๊บก็ต้องมีเรื่องของอากาศกันนิดนึงนะ อ๋อเขาจะเปลี่ยนไปตามชุดของเขานะ แสดงว่าต้องวิจัย4ทิศเลยปะเนี่ย อ๋อแต่มันจะมีทางเดินของเขาอยู่ว่าเดินได้ถึงไหนครับคนบูชาอะไรเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าใครเดินไปได้บูชาได้อะไรเงี้ย ต้องวางใกล้ๆศาลเจ้าแน่เลย แต่ตอนนี้นะ วนอยู่แค่นี้นะเรื่องไม้เรื่องข้าวแล้วก็ไม้แผ่น น่าจะเกิดจากการวิจัยนี้แหละถ้าตินเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้ามีอันนี้เยอะ ไม้ก็จะเก็บได้เยอะนั่นแหละ เดี๋ยวนะ วิจัยอะไรได้บ้างมาดูสิ ต้องการเป็ด5ตัว ต้องการเป็ด5ตัวนะฮะ เอาข้าวก่อนไหมเหมือนข้าวเราจะลดลงไปตั้ง 5.5 ถือว่าเยอะนั่นน่ะ โปรดักต์นะฮะข้าว ไม้แผ่น5เอาดีมา โอเคจากนั้นทำไง แล้วก็วางข้าวใช่ไหมโอเค เดี๋ยวนะถนนมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ โอเค7ปึ๊บ โอเค ปึ๊บโอเค ตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บมาตรงนี้ วาบ โอเค ปึ๊บมาตรงนี้ ปึ๊บ76ละ76นะฮะ79 80โอเค อ่ะแล้วน้ำไหนดูน้ำนะน้ำต้องมาอย่างงี้ฮะ ปึ๊บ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 มาอย่างงี้ปั๊บเข้าไป ปึ๊บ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 แล้วก็มาอย่างงี้ มางี้มางี้ ปั๊บเข้าไปโอเคเรียบร้อย ตรงไหนเขาขาดน้ำอีกอะตรงนี้เหรอ พูดไปเล่นไปเดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอ เอาแล้วทำไงอะ ทำไงอะ ขาดน้ำมาทำไง เอามาตัดถนนไม่ได้ด้วยนะตรงเนี้ย นี่ก็ตัดไม่ได้ฮะเต็มติด นี่ไงตรงนี้ได้มั้ง นี่อ๋อนี่ มีคลองมีคลอง อ๋อเหรอมีคลองมีคลอง ถือว่าแย่แล้วฮะ ตรงนี้มันมาไม่ได้นี่สิ งั้นต้องรื้อตรงนี้ออกใช่ไหม อ่ะ เสร็จปุ๊บ ขาดอีก4อัน เอาที่น้ำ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  อย่างนี้แล้วกันนี่ ก็วางได้นี่หว่าเดี๋ยวนะ เอาข้าววางตรงนี้จุกหนึ่งได้ไหม อ่ะจุกหนึ่งได้อยู่เฮ้ย77วางไหนได้อีกเนี่ย ถ้าเราลื้อน้ำตรงนี้อ่ะเดี๋ยวนะ ลื้อ ก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวนะแล้วข้าวอยู่ไหนเนี่ย มันไม่ต้องตีอ้อมก็ได้ครับนี่เห็นไหม นี่ปั๊บเข้าไป80ครบพอดี เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก แต่ว่าต้องต่อต้องเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เอาว่าเดี๋ยวรอตัวเกมจริงๆมาก่อนนะเดี๋ยวจัดเต็มกันอีกทีนะครับเหมือนเดิมครับเกมนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ตินทุกอย่างเลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่มารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ